มาถึงแล้ววัดเสาธงทอง ตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือวัดเสาธงทองเป็นที่เรียบร้อย เราจะไป หาไอ้จุกสองตน ที่งวดที่แล้วเข้าสองตัวตรงๆ แล้วปุ๊บเข้าวัดปั๊บ
นี่ที่มัน กุมารจุกทองสองตน
กุมารหัวจุกสองตน
เชิญ
ส่งครับส่งน้ำส่งน้ำ
ทำอะไรก็เชิญ
สาขอให้ลูกร่มเย็นเป็นสุข หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย เสนียดจังไรทั้งหลายก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ศัตรูหมู่มารทั้งหลายก็ขอให้ มาหลงรัก อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ วันนี้วันหยุดชดเชยสงกรานต์ เมื่อตอนเดือนเมษาเราไม่ได้มีงานสงกรานต์ วันนี้เราก็เลยมาส่งพระกัน ตามที่รัฐบาลเขากำหนดนะคะ รัฐบาลกำหนดว่า เดือนกันยายนนี้ให้เป็นวันหยุดสงกรานต์ เราก็เลยมาทำการส่งล้างโรคล้างภัยทั้งหลายให้หายไปจากตัว ขอให้นำพาแต่สิ่งดีๆมาสู่ตัวนะคะ ถึงแล้วค่ะ วัดเขาธงทองเราจะไปทำบุญกันก่อนนะคะ ไปทำสังฆทาน แล้วก็จะไปไหว้ไอ้จุกสองตนที่อยู่ใต้ต้นยางใหญ่ แล้วก็แม่ตะเคียนที่ ประทับอยู่ณที่นี้ ไปกันเลยค่ะ ไปทำสังฆทานก่อนนะคะ
นะ เขาบอกว่าปลายประทัดเราไม่เห็นแต่วันนั้นที่เขาถ่ายแล้วไม่ได้มานะวันให้ไก่เป็นตัว ให้ไก่สองให้เป็นคู่เลยถามเลย ชอบน้ำแดงแล้วก็ไก่ให้หมดเลยฉันให้ผลไม้
อ่า กุมารจุกนี่ชอบไก่เหรอ
กะผลไม้ก็ชอบไก่ก็ชอบชอบหมด
ของเล่นยิ่งชอบเลย
กินได้หมดอ่ะ ไม่รู้เลยเห็นจะให้ฉันเอาไก่มาให้เป็นคู่เลยชอบผลไม้ด้วยชอบนะถาม
อืม อืม
สนิทกันกับคนนี้ <laughs> มาจะสนิทกันแล้วเนี่ยคนขายเนี่ย
อ่าเหรอ
เออฉันสนิทกับน้องเนี่ย
พี่โชคดีไหมงวดที่แล้วอ่ะ
งวดที่แล้วได้นิดหน่อย98อ่ะมันไม่รับมา
อ่าอ่าใช่
ใต้ดินลอตเตอรี่หาซื้อไม่ได้ เราหาซื้อใต้ดินแต่แถบนู้นน่ะเขาบอกเขารับนะเนี่ย ของไปเอ็ดนี่
ครับผม
แถบที่เขาได้กันนะเขาถูกกันบาแล้วเท่าไหร่เขารับเต็มเลยให้เต็มเลยแถวบ้านไม่รับให้ครึ่งเดียวเราก็ไม่รู้ใส่ไปให้ครึ่งเดียวออกมา จาก 3,000 เหลือ 1,600 นะถูกไปแล้วไม่ไหวนี่ไปถามไอ้คนที่คลอง
ได้ก็ไม่คุ้มทุน
ไปเอ็ดถูกแล้วนะเขาบอกนี่เขาไม่อั้น เขาถูกกันได้เป็น
อันนี้มือมหาเฮงมา
ร้อยนี่เขาได้ 6,500 เลยอ่ะ
เข่าบนไว้10 ขวดน้ำแดง
เห็นไหม
หวยเข่า97 ก็เลยมาบนเนี่ยมาแก้บนเนี่ย
พอ เขาว่าไงนะ อุ้ย
ให้กุมารจุกทอง
แถวนั้นน่ะเขาไม่อั้นเขารับเขาไม่
มี28
ฮะ
ได้เขาไม่เชื่อมันจะออก9889ไง เขารับเต็มเลยโหคนซื้อคนละ200-300สบายเลย
ช่วยยายหน่อยสิลูก
ไปเลยที่ไปว่าของเองนะ ไปได้ไปทุกงานเขาให้เราไอ้ว่าจ่ายครึ่งเดียวโหปวดหัวเลย
มาแก้บนกุมารทองเนาะนะคะ2 องค์
หมดอารมณ์เลยอ่ะ
บนไว้ 10 ขวดแล้วก็ผลไม้ถาดหนึ่ง
ได้ 3,000 กว่า หมดอารมณ์เลย
ขนมแล้วก็นม
นานแล้วเนาะคนรักนะทำงานด้วยเนาะนี่ตื่นมา2 โมงกว่าเราก็ใส่บาตรเข้าบ้านเนี่ยก็ฝากยายเขาไว้ มันจะต้องออกอยู่แล้ว ไม่โมโหตัวเองเลย ไม่ได้นะ
ไหว้เนื่องจาก
เข้า2ตัวบนตรงๆเลยงวดที่แล้ว ได้297กับ5
ดังๆไม่ได้ยินดังๆ
เข้า2ตัวตรงงวดที่แล้ว97
งวดวันที่
ไม่ต้องกลับเลยงวดวันที่1
เท่าไหร่เข้า
กันยายนที่ผ่านมา
อ้าวแล้ววันนี้มาของวดวันที่
วันนี้ก็มาของวดวันที่16ต่อ
16อะไร
16 กันยาที่จะถึงนี้ ก็มาขอละดู <laughs> กุมารดีใจใหญ่เลย ก็มาของวดวันที่16 กันยา ที่จะถึงนี้ ว่าจะได้เลขอะไรกันแล้วก็มาตามต่อกันตรง3ตัวบนเหมือนเช่นเคย แล้วก็จะขอหายเงินเป็น2ตัวล่าง มาดูว่าเราจะได้เลขอะไร ว้าว8 8 8
เนอะ <laughs>
โอ้ยมาเบิ้ลอีกแล้วพี่น้อง
ชิดชิดชิด
8 3ตัวเลยเนี่ย
พูดไป
8 8 3ตัว
เอ
<laughs> มาเบิ้ล3เลยงวดนี้
อ ไม่น่าเชื่อเว้ย
งวดที่แล้วเบิ้ล9งวดนี้เบิ้ล8เอาเข้าไป
บัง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 
อ้าว
บัง เออแปลกนะเนี่ย
8 8 8
เฮ้ยแปดมันเยอะจังอ่ะ
8 8 8 8มีไหมใครจับได้แบบนี้มั่ง
<laughs>
<laughs> มีใครจับได้แบบนี้มั่ง
โอ้โหไม่ต้องกลับเลยเนี่ยสบายเลย
ทองเลยทองเลย จับขึ้นมาพร้อมกันเลยนะเนี่ย3อัน ได้3ตัวเหมือนกันเลย
ยกขึ้นเลยยกขึ้นเลย
อ่ะ จับหายเงิน <laughs> หายเงินว่าจะได้ตัวไหน คนก่อนเดี๋ยวว่าหาว่าเอาตัวเดียวกันอีก
อ้าวไหทองได้อะไร
8 8 8งวดที่แล้ว9
อืม
9 9
อืม หวยก็บ้าบ้าอย่างนี้แหละครับ
มาแล้ว
ไม่แน่นะไม่แน่นะ999 997ยังมีเลย
3
อืม
3 0
สองตัวสองตัวให้เงินได้
0 3 0 ไม่แน่งวดนี้อาจจะมา0ก็ได้เพราะว่าไม่ได้มานานแล้ว
30
ไม่ไหวแล้วไว้ ว่าจะของเก็บไว้
30 2ตัวล่าง
ให้เงิน
หายเงิน ได้30
อ่า
ต่อไปเราก็จะไปกระซิบกุมารทอง2องค์2ตน
สิบเพื่อ
เพื่อกระซิบบอกว่าให้มาตัวนี้ กุมารน้อยแม่จับได้8 8 8ขอให้มา3ตัวตรงๆเลยนะจ๊ะ ถ้า มา3ตัวตรงเหมือน งวดที่แล้วได้2ตัวบนวันนี้ก็ขอให้ได้3ตัวบนนะลูกนะ แม่จะได้มีทองมาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้หนูนะจ๊ะ